ล้อมกันบ้างค่ะทางด้านของการแข่งขันกีฬาหมากล้อม Bank of China Champ of Champs 2014 ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 150,000 บาท จะเริ่มทำการแข่งขันนะคะระหว่างวันที่ 8 ถึง 22 มิถุนายนนี้ค่ะ ที่ชั้น 11 CP Tower นายก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์นายกสมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย เป็นประธานในการแถลงข่าวการแข่งขันกีฬาหมากล้อมรายการ Bank of China Champ of Champs 2014 ครั้งที่ 1 ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้มีนักกีฬาหมากล้อมเข้าร่วมทั้งหมด 72 คน มีฝีมือระดับตั้งแต่ 1-5 ดั้งค่ะ แบ่งเป็น 5 กลุ่ม แข่งขันกันเพื่อหาแชมป์ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในแต่ละสัปดาห์ เพื่อเป็นการหาคู่ชิงชนะเลิศ โดยผู้ที่ชนะจะได้รับถ้วย พร้อมกับเงินรางวัลมูลค่า 70,000 บาท ส่วนรองชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 30,000 บาท ซึ่งทางด้านของนายก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์ในฐานะของนายกสมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทยก็ได้กล่าวว่า การแข่งขันกีฬาหมากล้อมในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและก็สนับสนุนนักกีฬาหมากล้อมในประเทศไทย เพื่อให้พัฒนาทักษะการเล่น สำหรับการแข่งขันกีฬาหมากล้อมรายการ Bank of China Champ of Champs 2014 จะแข่งขันระหว่างวันที่ 8 ถึง 22 มิถุนายนนี้ จะแข่งขันกันทุกๆวันอาทิตย์ค่ะผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถเข้าไปชมกันได้ที่ชั้น 11 CP Tower ถนนสีลมค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬานะคะที่คุณไม่ต้องใช้กำลังในการปะทะกันใช้แค่สมองแล้วก็ความคิดที่สำคัญคือไม่จำกัดอายุด้วยนะคะสำหรับการเล่นกีฬาชนิดนี้ ถือว่าเป็นการดีค่ะสำหรับเด็กๆที่อยากจะฝึกสมาธิค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักสักครู่นะคะ ช่วงหน้ายังมีข่าวของกีฬาในประเทศมาฝากกันเช่นเคยค่ะ